หลังจากที่คุณแม่คนสวย แพท ณปภา และหวานใจหนุ่ม พีชานนท์ ได้ออกมาประกาศข่าวดีเตรียมตัวเข้าพิธีวิวาห์สร้างความยินดีให้กับแฟนๆทั่วประเทศ ล่าสุด น้องเรซซิ่ง ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของสาวแพท ก็ได้ออกมาเผยความรู้สึกถึงงานแต่งงานของคุณแม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว โดยในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ซึ่งน้องเรซซิ่งมาร่วมจัดรายการกับคุณแม่หนุ่มน้อยได้ เผยความรู้สึกด้วยท่าทางเขินอายว่า รู้สึกดีใจ ที่คุณแม่กำลังจะมีงานแต่งงาน พร้อมกับบอกความในใจว่า อยากมีน้องชาย ทำเอาแฟนๆที่ได้ชมต่างอมยิ้มไปกับความน่ารักของน้องเรซซิ่ง งานนี้เมื่อดีเจบุ๊คโก๊ะพิธีกรร่วมได้ถามน้องเรซซิ่งถึงชื่อน้องชายว่าจะใช้ชื่อไรเฟิล ตามที่เคยพูดไว้หรือไม่น้องเรซซิ่งก็ได้แต่ยิ้มเขินไม่ตอบคำถามสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมในสตูดิโอ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกครั้งของน้องเรซซิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความไร้เดียงสาและความตื่นเต้นที่กำลังจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในครอบครัวซึ่งแฟนๆต่างก็ร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวของแพทพีและน้องเรซซิ่งพร้อมตั้งตารอชมงานวิวาห์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้